โลกทุกวันนี้เต็มไปด้วยข้อมูล เต็มไปด้วยคนพูดดี พูดเก่ง พูดเพราะ แต่คำถามคือ สิ่งที่เขาพูดนั้นเป็นความจริงหรือไม่ และเราศรัทธาเพราะเขาพูดดี หรือเพราะสิ่งนั้นดีจริง หลายคนเดินตามคนที่พูดเก่ง แต่ไม่เคยประสบความสำเร็จตาม ความเก่งไม่ใช่ความจริง บทเรียนนี้ทำให้เราต้องกลับมาทบทวนว่า ศรัทธาในคนกับศรัทธาในธรรมต่างกันอย่างไร ไม่ใช่ความงมงาย ไม่ใช่ความลุ่มหลง ไม่ใช่แค่ศรัทธาในตัวบุคคล แต่คือศรัทธาในสิ่งที่ควรศรัทธา พระพุทธองค์ไม่เคยตรัสว่าให้ศรัทธาในตัวพระองค์ แต่ทรงตรัสว่าจงดูธรรม เมื่อเห็นธรรม คือเห็นเรา ศรัทธาคนมักเริ่มจาก เขาพูดดี เขามีภาพลักษณ์ดี เขามีชื่อเสียง เขาเป็นพระ เป็นครู แต่เมื่อวันหนึ่ง เขาพูดผิด เราก็หลงตาม เมื่อเราทำผิด เราก็เจ็บหนัก เพราะเราไม่ได้ศรัทธาในเนื้อหา แต่ศรัทธาในคำพูดที่คนพูด ยกตัวอย่างเช่น คนคนหนึ่งสอนเรื่องบุญ แต่เบื้องหลังเล่นแชร์ลูกโซ่ พระรูปหนึ่งเทศดีมาก แต่แล้ววันหนึ่งมีข่าวว่าผิดศีล ถ้าเราศรัทธาในเขาอาจลุ่มหลง เราอาจพังไปทั้งชีวิต ดังที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะได้ยินต่อๆกันมา เป็นคำสืบทอด เป็นคำของครูบาอาจารย์ เป็นคำจากพระไตรปิฎก เป็นคำของคนที่เรานับถือ หรือแม้แต่พระพุทธเจ้าตรัสเอง พระพุทธองค์ตรัสว่าให้ลองด้วยปัญญา ไม่ใช่เชื่อด้วยอารมณ์ เมื่อเราศรัทธาในธรรม เราไม่ได้เชื่อคนที่พูด แต่เชื่อในเนื้อหาตรงกับความจริงเท่านั้น ศรัทธาในคนเท่ากับผูกชะตากับตัวเอง กับความไม่แน่นอนของมนุษย์ ศรัทธาในธรรมเท่ากับพาตัวเอง เข้าใกล้ของจริง เมื่อเราศรัทธาในคน เราจะไม่กล้าตั้งคำถาม เราจะยอมตาบอด เพราะกลัวเขาผิด เราจะเจ็บลึกเมื่อเขาพลาด แต่เมื่อศรัทธาในธรรม เราจะกล้าคิด กล้าถาม กล้าทบทวน แม้คนที่พูดจะเป็นใคร เราจะดูที่ใจความ ความผิดของคนไม่สั่นคลอนศรัทธาในสิ่งที่ถูกต้อง คนพูดดีอาจไม่ได้พูดความจริง แต่ธรรมะที่จริง ต่อให้ใครพูดก็จริงเสมอ จงเลือกศรัทธาในสิ่งที่ทำให้เราเป็นอิสระ ไม่ใช่ศรัทธาในสิ่งที่ทำให้เราอยู่ติดกับคน เพราะวันใดที่คนพูดล้ม เราอาจล้มตาม แต่วันใดที่เราศรัทธาในธรรม แม้ไม่มีใครพูด เราก็ยังไปต่อได้ ธรรมะไม่เคยทรยศใคร แต่คนที่เราศรัทธาอาจทรยศเราได้ ถ้าเราศรัทธาถูก เราจะรอด แม้ไม่มีใครพาเราไป